สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วครับ ก็ หยุดไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวมาเกือบครึ่งเดือนนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ วันนี้ก็กลับมา กรุงเทพแล้วก็กลับมาทำคลิปให้ความรู้ของเล่นสังกะสีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ก็จะเป็นเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีไขลานนะครับ ตัวนี้ ชื่อตามหน้ากล่องของมัน มันจะชื่อว่า Gray Cyclist นะครับ ตัวนี้ เป็นงานปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ ของบริษัท ที พี เอส บริษัท ที พี เอส ก็จะมีโลโก้ลักษณะ สาม นิ้วนะครับ ที พี เอส เอ่อ ชื่อโดยย่อของเขา ชื่อบริษัทนี้ก็คือ โตเกียวเพลติงโชไกนะครับ ก็เป็น ชื่อเต็มๆของบริษัท ที พี เอส นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นงาน ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ ก็ ต่อไปนี้ ถ้าผมเรียกว่าปีเนี่ยก็ให้ทำความเข้าใจนะครับว่า เป็นช่วงปีของคริสตศักราชของอังกฤษนะครับ ของอเมริกาเขานะครับ ถ้าช่วง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยก็นับไปเลยครับ ก็ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตก เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ก็ จะเป็นงานของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดู dimension กันครับว่า ความสูงความกว้างมันเท่าไหร่ ตัวนี้ความกว้างมันนะครับ ล้อหน้าถึงล้อหลังประมาณ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนความสูงก็จะราวๆนะครับ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น ของเล่น สังกะสี ชิ้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็อันนี้ครับ ก็จะมีล้อทุกอย่างเขาก็จะทำจากสังกะสีนะครับ ล้อหน้าล้อหลังกระดิ่ง เอ่อ ก็จุดสังเกตก็จะมีกระดิ่งนะครับ กระดิ่งเขาจะไม่ใช่กระดิ่งแบบสีล้วนๆนะครับ จะต้องมี สกรีนลายปั๊ม ว่า หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มีโลโก้บริษัท ที พี เอส อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ ตัวที่จะต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อพยุงนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ มันจะวิ่งแล้วมันจะล้มนะครับ ต้องมีนะครับ แล้วก็ ที่ไข ลานจะอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวของเจ้าเกไซคิสเนี่ยเขาก็จะทำจากสังกะสีทั้งหมดนะครับ แขนขาหัวมีต้องมีหมวกนะครับ แล้วก็จะหุ้มด้วยกำมะหยี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็กางเกงก็จะ เป็นผ้านะครับ เย็บ ติดอย่างดี ก็ วิธีการเล่นก็ไขลานนะครับ พอตึงๆมือพอนะครับ ของเล่นสังกะสี ตัวนี้มันก็จะวิ่งเป็นวงกลมนะครับ เห็นไหมครับ ขาจะขยับ ล้อจะหมุนนะครับ ล้อบนล้อใหญ่ล้อเล็กก็จะหมุน แล้วก็จะมีเสียงกระดิ่งนะครับ นี่ นี่ผมเล่นให้ดูอีกที ล้อก็จะหมุน อันนี้พื้นที่โต๊ะมันเล็กนะครับ ผมก็เลย เล่นให้ดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงแค่นั้นเอง โอเคครับ ก็ วันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กับของเล่นสังกะสีไขลานเจ้า Gay Cyclist หรือ จะเรียกว่าอะไรตะลุงขี่จักรยานล้อโตแล้วกันนะครับ ก็เป็นของเล่น สังกะสีญี่ปุ่นที่ น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ตัวกล่องแท้ของมันเนี่ยหายากมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอกันแต่ตัวเปล่าๆเท่านั้นเองก็ อี พี ที่ ยี่สิบสอง วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมี ข้อสงสัยเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีต่างๆ หรืออยากสอบถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีต่างๆ ก็สามารถ inbox เข้า สอบถามส่วนตัวใน Facebook ของผมได้นะครับ หรือทาง Facebook Tin and Toy ของทางร้านนะครับ แล้วก็ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่ชอบ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆที่ผมจะได้ทำ ต่อไปใน อนาคตนะครับ ทำมาแชร์ความรู้กัน แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ก็ เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ